นะหลายๆคนก็บอกมาตรการรัฐบาลไม่เด็ดขาดไม่จริงจังไม่เหมือนในต่างประเทศ ไม่เหมือนประเทศจีนเขาจริงจัง2 เดือนจบเลยเรียบร้อยโควิดเรียบร้อย ใช้เวลา2 เดือนคือความจริงจัง2นะได้รับความร่วมมือจากเอกชนนะ3มีการช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง3ข้อ นะประเทศไทยมันไม่มีเงอะเงอะงะงะ คนดูแลสาธารณสุขก็เป็นผู้รับเหมาอะไรทำนองนี้ นายกก็มาจากทหาร นะหลายๆหลายๆอย่างการตัดสินใจก็เงอะเงอะงะงะ นะครับช้านะครับหลายๆคนก็ด่านะครับว่ามันช้า นะครับมันช้าจริงๆฮะกว่าจะตัดสินใจเดี๋ยวจะปิดเมืองจะปิดประเทศ ทำไปทำมาก็ไม่ปิดแล้ว นะปิดผับปิดบาร์แทนปิดมหาลัยแทนกว่าจะตัดสินใจได้ก็เป็นไงบานกว่าจะปิดสนามมวยต้องรอให้ นักมวยติดโรคติดอะไรกันก่อน พอนักมวยติดโรคปุ๊บก็ค่อยๆประกาศ นะเหมือนวัวหายล้อมคอกนะรัฐบาลนี่ทำงานช้านะฮะ ต่างประเทศ อะไรที่มันต้องเบียดเสียดรวมตัวเยอะๆเขาก็ปิดทันที นะครับดูของจีนเขาปิดเมืองปิดอะไรของเราไม่เมืองก็ไม่ปิดประเทศก็ไม่ปิด นะครับสนามมวยก็จะปิดต่อเมื่อมีคนเป็นไงติดโรคก่อน ปรากฏเป็นไงติดกันบานเลยทั้งนักมวยดารา นายกอบจ.กันไปไง ติดก่อนแล้วค่อยประกาศ นะครับคือทำอะไรก็ช้ากว่าไอ้โควิดตลอด โควิดมันก็ฉลาดกว่า คณะผู้บริหารประเทศของเรา นะต้องรอให้มันแบบติดโรคก่อน พอมีคนเขาโพสต์ติดโรคแล้วออก รอจนกว่าจะมีการติดโรคก่อนแล้วค่อยประกาศ มันก็เหมือนกับวัวหายแล้วล้อมคอกวัวหายแล้วเพิ่งมาทำรั้วทำคอก มันก็แบบไงไม่ทันการนะ แล้วก็อย่างคำพูดคำจาเวลาผู้สื่อข่าวถามครับเป็นไงอารมณ์เสีย ฟึดฟัดฟึดฟัดนี่ก็คือปัญหาของ คณะผู้บริหารประเทศไทย นะบางคนก็เรียกว่ากาลาแลนด์บ้างอะไรบ้างนะผมก็ไม่อยากจะพูดถึงขนาดนั้นเดี๋ยวจะหาเป็นพวกชังชาติชังนู่นชังนี่อะไร ครับนะโมโห ถามอะไรต่างๆที่มันประชาชนอยากรู้เนี่ยโมโห โมโห ถามปิดประเทศหรือเปล่าปิดกรุงเทพไหมโมโห มันเป็นไรก็ไม่ปิดไม่ปิดก็บอกเขาไปทำไมไม่ปิดคนเขาอยากรู้ นะประชาชนอยากรู้อะไรโซเชียลอยากรู้อะไรเขาก็ให้ผู้สื่อข่าวถามพอถามโกรธไม่อารมณ์เสีย นะ เวลาแถลงข่าวก็ชอบพูดคนเดียว นะเมื่อวานนี้เห็นเย็นๆก็พูดอยู่คนเดียวนะแล้วพูดคนเดียวแล้วก็ออกอากาศทุกช่องแล้วมีคนดูไหมล่ะ นะ ถ้าพูดคนเดียวรวมการเฉพาะกิจแต่ไม่มีคนดู มันก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ฝากไปยังรัฐบาล นะครับกองงานโฆษกเนี่ยเวลาจะทำอะไรต้องคิดนะครับว่าเราทำอะไรต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนเหมือนในประเทศจีนเนี่ยหนึ่ง มาตรการหรือการตัดสินใจจริงจังรวดเร็วปิดเมืองก็ปิดเมืองปิดประเทศก็ปิดประเทศรวดเร็ว ทันทีทันใดไม่ใช่รอต้องรอให้ติดโรคก่อนแล้วค่อยประกาศ อันที่สองการที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนทุกวันนี้ประชาชนไม่ให้ความร่วมมือ นะครับไม่ให้ความร่วมมือเพราะประชาชนไม่ให้ความร่วมมือก็โกรธอีกอันที่สาม จะปิดโรงเรียนปิดมหาลัยปิดผับนะปิดนั่นปิดนี่ มีมาตรการรองรับช่วยเหลือเขาเพียงพอไหม นะดูในต่างประเทศเขามีพร้อมจะทำยังไงคนที่เขาไม่มีเงินผ่อนรถผ่อนบ้านลูกจ้าง นะ สั่งให้เขาปิดกิจการลูกจ้างเขาไม่มีงานทำจะรับผิดชอบเขายังไง นะ จะเอาเงินที่ไหนไปเยียวยาเขา เดี๋ยวครับผมว่าหยุดซื้อเรือดำน้ำรถถังเอาเงินพวกนั้นหยุดก่อนเรือดำน้ำไม่ต้องแล้วหยุด เอาเงินพวกนี้พวกงบประมาณทหารเนี่ยมาจ่ายค่า ดูแลประชาชนยามยากสู้กับ นะครับวันข้างหน้า ก็เอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำในภายหลังรถถังเพราะตอนนี้ไม่รู้จะไปรบกับใครตอนนี้เราต้องรบกับโควิด นะโควิดเนี่ยครับ ศัตรูคนสำคัญของประเทศไทยเพราะฉะนั้น รถถังเรือดำน้ำปืนกลหยุดก่อน หยุดชั่วคราวเอางบนั้นมา ช่วย ปราบโควิดวันข้างหน้าชนะเสร็จปุ๊บเอางบไปซื้อเรือดำน้ำ นะอยากจะดำที่ไหนก็สบายดำไปเถอะ นะบางคนบอกดำไปอย่าให้มันโผล่เลยมันจมไปเลย นะครับ ก็เล่าให้ท่านฟัง นี่คือบ้านเมืองนะฮะ ก็อย่าไปกลัวอย่าอะไรบ้างครับ นะเราก็ดูนะครับว่าการทำธุรกิจในยุคนี้ถ้ามันมีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ย นะเราก็อย่าไปท้อแท้ขายของไม่ได้ก็คิดดูจะทำยังไงให้มีรายได้ขึ้นมาให้มันอยู่ได้ นะคิดทางอื่น คิดอะไรที่มันสร้างสรรค์ นะครับคิดอะไรที่มันสร้างสรรค์นะฮะ